ท่านผู้ชมระหว่างรอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูบริเวณ ไฟก็ดับผู้ชม ไฟดับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมรีบไปดูไฟนะครับคืออะไร ไปไปไปท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ศาลดอนปู่ตานะท่านผู้ชมนะ วันนี้ท่านผู้ชม มาตามต่อนะครับ เลขข้าวเปลือกนะท่านผู้ชมนะเข้า3งวดแล้ว2หรือ3งวดเนี่ยท่านผู้ชม ครั้งที่แล้วท่านผู้ชมครับ3ตัว นะครับ627ใช่ไหมแต่ว่าไปเข้าตอสนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็มี FC ที่ ก็กลับหัวจาก6เป็น9อยู่นะครับผมก็กลับหัวกลับอะไรอยู่ นะก็ยินดีนะครับกับ FC ทุกท่านเลยที่ได้โชคได้ลาภนะครับวันนี้ มาลุยเดี่ยวครับท่านผู้ชม จริงๆอ่ะผมชวนน้องไก่ไว้แล้วนะครับชวนน้องไก่ไว้แล้วแต่ทีนี้ผมก็รอนานแล้วนะครับไม่มาสักทีผมก็เลยมาก่อนเลย นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชม อ่ะ ก็ ผมก็ยกมือ นะครับไหว้ ตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้วนะครับว่าอย่าให้มีอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ของไหว้โอ้โหท่านผู้ชม พูดแล้วก็ขนลุกเลย นะครับวันนี้ก็ได้ของไหว้นะครับ มี FC นะครับฝากซื้อ นะครับไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะครับขนมน้ำแดงน้ำดื่ม น้ำชมวันนี้มาถวายปู่ นะครับก็ เดี๋ยวก็จะจุดเลขธูปนะครับแล้วก็ขอเซียมซีเช่นเคยนะครับแต่ว่าไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าจะมี เสียงอะไร ไม่รู้นะครับว่าจะมีข้าวเปลือกเหลือไหม นะท่านผู้ชมแต่ว่าผมขอเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวก่อนละกัน นะครับก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะครับขออนุโมทนาสาธุขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะครับผมตามต่องวดนี้นะครับขอ3ตัวแตกเช่นเคย นะครับโอเคท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ลุยเดี่ยว บรรยากาศก็เงียบๆนะครับวันนี้ไม่มีลมเลย นะ ไปครับท่านผู้ชม รีบจุดธูปแล้วก็ขอโชคขอลาภกลับเลยไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มอไซค์นะครับคันเก่าคันเดิมมาท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับนี่เลขมอไซค์ก็เข้านะ7612โอ้โหท่านผู้ชมนี่3ตัวเลยผมโอ้โห1กับ7นี่พี่น้องกันอยู่แล้วนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะ แต่ว่า คือ FC อาจจะไม่ได้ซื้อตามนี้หรอกแต่ว่าตรงนี้ก็เข้านะท่านผู้ชม อ่ะก็ตามนั้นครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ตามนั้นครับวันนี้มาลุยเดี่ยวนะท่านผู้ชมนะของไหว้เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผม ขอเข้าไปดูข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ต้องสำรวจนะครับบริเวณรอบๆนะครับเพราะว่าเผื่อมีอันตราย จะได้ระวังทันนะครับ เดี๋ยวนะ สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเอาของมาไหว้ มาถวายปู่ คุณผู้ชมดู วันนี้เงียบๆนะครับวันนี้ ไปครับ ผู้ชมครับผมว่าข้าวเปลือกไม่น่าจะเหลือนะ น่าจะหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ย สาธุ โอ้ท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ คือผมจะพยายามมีสตินะครับท่านผู้ชมนะ สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ ตกใจหมดท่านผู้ชม อุ้ย ขนลุกเลย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว กิ่งไม้มาไง โอ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม เมื่อกี้ นี่ท่านผู้ชมครับผมจะไม่เข้าไปใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ย หลังคาลัน โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็เหมือนมีชาวบ้านนะครับ มาทำความสะอาดด้วยนะครับผม เพราะว่าพื้นที่นี้สะอาดมากนะครับ น่าจะมีคนมาขอโชคขอลาภมาจุดธูปบอกกล่าวท่านแหละนะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมครับมา เดี๋ยวมาเตรียมของไหว้นะครับผมจุดธูปบอกกล่าวดอนปู่ตา นะท่านผู้ชมแล้วก็ถวายของไหว้ ตามนั้นครับท่านผู้ชมไป ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขอจุดเทียน นะครับ ก่อนนะท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยววันนี้ขอจุดเลขธูปนะครับผม เดี๋ยว ว่า ดึกๆมานะครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ อากาศตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว ขอจุดเทียนก่อนแป๊บนึงครับ คือผมจะชวนน้องไก่คือผมนัดไว้แล้วนะ แต่ว่าน้องไก่น่าจะ ไปไหนไม่รู้อะคุณผู้ชม ไม่มาสักที ผมว่าหลับแน่ๆนะครับผมว่าน้องไก่หลับ แต่ไม่เป็นไรครับได้มาแล้ว นะท่านผู้ชม สาธุ วันนี้นะครับได้ ของไหว้นะครับ ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ผลไม้นะครับผม ก็น้ำดื่มนะครับท่านผู้ชม นั่นไงท่านผู้ชม นั่นไง สาธุปู ยังบดีกะไรลูกหลานนะท่านผู้ชมสาธุ ท่านผู้ชม เฮ้ย สาธุปู่ ผมขนลุก ขนลุกครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม รีบเลย โอ้โห มือไม้สั่นเลยครับตอนนี้ อะไรอะ เหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ย เราดูท่านผู้ชม และแม่ค้าก็รัดยางมาซะแน่นเลยท่านผู้ชม ดู ตอนนี้คือมือผมสั่นมากนะครับตอนนี้ คืออยู่เนี่ยท่านก็ให้เข้าบ่อยนะท่านผู้ชมนะ แต่ทางเข้ามาแล้วก็สถานที่ก็น่ากลัวสุดๆนะครับ อีกแล้วท่านผู้ชม ตัวเด้อปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเอาแนวมาไหว้ มาขอโชคขอลาภปู่มาดีบ่ได้มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ น่าจะคิดไปเองครับ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขอจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนนะครับ นานๆทีลุยเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม ที่นี่นะ ไปครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ดอนปู่ตาไปพร้อมกัน ท่านผู้ชมก็อธิษฐานขอโชคขอลาภไปพร้อมกันนะครับ บอกกล่าวท่านนะครับ นะ FC ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะ อะไรต่างๆนะครับ ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ บอกกล่าวท่านไปด้วยกันพร้อมกับผมเลย ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่แห่งนี้ ดอนปู่ตา มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานที่ได้ร่วมซื้อของไหว้ บ่ว่าจะเป็นผลไม้ ของคาวหวาน น้ำแดง น้ำดื่ม ขนมหวาน มาถวายปู่ มื้อนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาขอเพิงบุญเพิงบารมี มาขอเลขท้าย3ตัวตรงๆ วันที่1กุมภาพันธ์ 2569 ขอให้เลขเข้า3ตัวตรงๆในเลขธูปในเลขเซียมซีงวดว่าหันปู่ก็ให้เข้าอีหลีในเลขเข้าเปลือก งวดนี้ลูกหลานขอ3ตัวตรงๆเพื่อให้ FC ผู้เพิ่นบ่ทันได้โชคได้ลาภนำปู่ ให้เข้า3ตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมา มีแต่ความสุขความเจริญเบิดนี้ ขอให้มีแต่โชคลาภ ไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อปู่ก็มากินเด้อของบ่าย ลูกหลานได้นำมาถวายปู่มื้อนี้ ปู่กินอิ่มหนำสำราญกินอิ่มแล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เด้อสาธุ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ โอเคท่านผู้ชมครับก็ จุดธูปบอกกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอจุดเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ ไปครับ สาธุสาธุเด้อปู่ หลานขอจุดเลขธูปให้ปู่หยิบออกมาให้ลูกหลานเนี่ยเด้อปู่เด้อสาธุ ได้แล้วครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ อะไรอ่ะท่านผู้ชม เหมือนได้ยินเสียงนะครับอยู่ข้างหลังนะ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นอะไรคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ข้างบนเลยท่านผู้ชม สาธุโอเคท่านผู้ชมครับจุดธูป เลขธูปเรียบร้อยนะครับ อุ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะ สาธุ ให้เลขเขา3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับครบครับ โอเคท่านผู้ชม ขอเขย่าเซียมซีนะท่านผู้ชมนะ3ตัวแตกไปครับ สาธุ หมายแรกครับ หมายเลข4ครับ มา2ไม้เลยท่านผู้ชม 2ไม้นะครับ หมายเลข3กับหมายเลข8นะครับ438นะครับท่านผู้ชม3ตัวแตกแน่นอน สาธุ438นะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ โอเคท่านผู้ชม รีบเลยตอนนี้โอ้โหขนลุก โอเคท่านผู้ชมครับก็ ตอนนี้ เลขธูปไหม้ไปแล้ว1ตัวนะครับ ไม่ได้ คุณผู้ชมตอนนี้ขนลุกมากเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมระหว่างรอเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูบริเวณรอบ ไฟก็ดับคุณผู้ชม ไฟดับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมรีบไปดูไฟนะครับคืออะไรเนี่ย ไปไปท่านผู้ชมไป อุ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยว เอา ไฟคือดับท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไฟดับท่านผู้ชม เอา ก็ติดอยู่นะนี่ อ่ะไปครับผู้ชมครับ ติดแล้วไฟมาแล้ว สาธุเด้อปู่เมื่อกี้ขวดน้ำมายังไงไม่รู้ท่านผู้ชม ขวดน้ำเนี่ย มายังไงไม่รู้นะครับเด้งมาจากตรงนู้นอ่ะ ท่าน ผู้ชม มายังไงนี่ น่าจะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย ตอนนี้รอเรียกธูปนะครับ นี่ของไหว้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย คุณผู้ชมขนลุก เฮ้ย สาธุเด้อปู่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อ เนี่ยท่านผู้ชมคือเดี๋ยวไปดูตอน ผมว่าข้าวเปลือกนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม หนูน่าจะกินหรือว่าชาวบ้านน่าจะเก็บกวาดออกหมดแล้วนะครับผม ไม่น่าเหลือแล้วอ่ะ มีอยู่นิดนึงท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ มีอยู่นิดนึง อันนี้เขามาไหว้นะครับเป็นคำหมากคำพูนะเนี่ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนท่านผู้ชมอุ้ย ไม่หายมีอะไร โหท่านผู้ชม เหมือนเป็นตัวเลขไหม ท่านผู้ชมดูนะ อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะแต่ว่าผมเห็นไกลๆตรงนู้นนะครับเป็นเลข8แน่นอน นะครับที่อยู่ไกลๆอ่ะ ใช่ไหม แล้วตัวที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยน่าเป็น1ไหม ไม่1ก็7อ่ะแต่ว่าตรงเนี้ยมี6นะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เหมือนเป็นวนๆอย่างเงี้ย เหมือนเป็น6หรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะ เป็น7ก็ได้เป็น1ก็ได้หรือว่าถ้ามองมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหัว นะครับเหมือนเลข6ตรงนี้เหมือนเลข2เลย นะครับแต่ตรงไกลๆเนี่ยเป็นเลข8แน่นอนนะครับ ปังแน่ๆท่านผู้ชม ปังแน่ นะ728หรือว่า628นะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะนั่นยังอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว จาน ขยับมาได้ไงท่านผู้ชมเดี๋ยว สาธุเด้อปู่เด้อโอ้ท่านผู้ชมเฮ้ย ท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว ตุ่ม ขยับเข้าไปหาผมเมื่อกี้ เฮ้ย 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 เอาเร็วท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวรีบไปดูเลขธูปเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนะผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เลขธูปไหม้หมดพอดีนะครับ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยว ตั้งขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้โอ้โหท่านผู้ชม ตุ่มน้ำวิ่งมาหาผมเมื่อกี้ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเลขธูปนะครับที่ ดอนปู่ตานะครับผม ขอ3ตัวแตกนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมนี่ เลขธูปนะครับผม ข้างบนเนี่ยเป็น1ไหม แล้วก็ตรงกลางเป็น8นะครับเป็น3โอ้โหตรงกับเซียมซีเลยท่านผู้ชม ตรงกับเซียมซีเลย นะครับ เลขธูปนะครับ183นะท่านผู้ชมนะ183 1กับ7พี่น้องกันนะครับ183หรือว่า783นะท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เท่านั้นนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมครับก็ตามนั้นครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆ ทุกๆท่านเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับผมจะกลับแล้ว ไม่ไหวแล้ว ผมขอกลับ ไม่ไหวแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บขากล้องก่อน เฮ้ยอะไรข้างหลังอ่ะ เหมือนมีอะไรเดินอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมนะ คือท่านผู้ชมเห็นอะไรอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามานะ โอเคท่านผู้ชม อ่ะผมจะได้ลาปู่กลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไปครับ สาธุเด้อปู่ลูกหลานขอตัวกลับขอลาปู่กลับ ครับบ้านขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้เลขเข้า3ตัวตรงๆให้ FC ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคนเด้อปู่เด้อเขาเลขธูป เขาเลขเซียมซีเขา นี่แหละให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภ เฮงๆปังๆรวยๆ โอ้ยท่านผู้ชมก็ลุกไปแล้วท่านผู้ชมป่วยแล้ว ดับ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 โอ้ไม่ดับอีกท่านผู้ชมอ่ะไปท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel เฮ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผม